พ่อใหญ่สิ6 โมงพ่อใหญ่สิเฮ็ดงานแล้วเด้อสิได้เวลาแล้วเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆผู้สุคนที่เขามา ซื้อหยังก็บ่ถืกพี่น้องจ้า ซื้อเลขก็บ่ถืกลอตเตอรี่ก็บ่ถืก ผู้ใดมาแน่เนาะผู้ใดมาแน่ส่งตลอดเลยจ้าซื้อตลอดแต่ว่าก็บ่ถืก
อยากรวยอยากรวยทั้งนั้น
<laughs> มันก็ซื้อมันก็บ่พอรวยดอกว่าแต่ว่ามันก็อยากซื้อเพราะว่า มันอดบ่ได้อดบ่ได้ ดีแล้วจ้าดีแล้วจ้าบ่ได้ซื้อดีแล้วดีแล้ว ยายอ้วนดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดโชคดีมันหมานก็อัน บอกในถัก
รุ่นหวยหวยบ่ถือก็เงียบติ
หวยบ่ถืกหวยบ่ถืกถืกหวยกินเด้อพี่น้องส่งงานทั้งวันไหล ไล่สดทั้งส่งงานเมื่อเด็กก็บ่ได้ส่งงานหลาย ก็ลงคลิป คลิปยาวคลิปเข้าไปคลิปเดียวอ้วนอดอ้วนไปใส่กับไปยากย่างกับปวดแข้งปวดขา เพราะว่ามันอ้วนหลาย ก็บ่ได้สั่งจักเทื่อ แมนอยู่มีก็มีเพื่อนได้คุยกันกับเพื่อนกับแมนอยู่แมนอยู่จ้ะ บางเทื่อนั่งตอบโจทย์ กันแล้วก็แล้ว2 เดือนแล้วก็แล้วก็ซ้ำเก่า ซ้ำเก่าบ่ฮอดจักเทื่อบ่ฮอดจักเทื่อ มันก็เลย บางเทื่อก็ท้อเนาะ ก็เลยว่า ให้ลูกน้องไปซื้อไข่มาให้บ่ฮู้จักสิกินมื้อนี้ก็มานั่งคิดก็คิดบ่ออกว่าสิกินหยัง มื้อเช้าเขาก็ถามอยู่ว่าสิกินหยัง ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวมากิน ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เด้อว่า เอ้ยเบื่อเบื่อหลายกับเขาเบื่อหลายซุมื้อ คุยกันเนี่ยพ่อใหญ่คุยกันอยู่หน้าบ้าน จักออกมาหยังเราเป็นหลงๆจักออกมาหยังบ่ได้ แต่เขาก็ว่าบ่ถืกดอก ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆเพราะว่ายายอ้วนไม่ถึง บ่ถึงจักเทื่อพี่น้องบ่ถึง บ่ถึง ทำมันก็หลายอย่างมันก็หลาเนาะคนเฮา นอนก็นอนเดึกเด็กนอนเดึกเฮ็ดงานหลาย มันสิตาย ปวดแขวนำแน่ล่ะพี่น้องปวดแขว มื้ออื่นวันพระปลาร้าบ้องล่ะพี่น้องมื้อนี้เบื่อกับข้าวจักสิกินอีหยังเบื่อบ่มีแนวอยาก จักสิอยากอีหยังบอกบ่ถูกไปเนี่ย มันจักโมงล่ะ ฮะ บ่ได้ยินแล้วคนหูหนวก <laughs> ถามว่าจักโมงก็บ่รู้ บ่บอกบ่รู้ตอบไม่ทันเพื่อนก็หาย ถ้าตอบไวก็ ว่าเป็นสแปม ตอบไวก็ว่าเป็นสแปมตอบ ผ่านไปผ่านมาแวะได้คุยกันได้นะคะคุยกันได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะขอบคุณมากเอ้าเสียงอีหยังล่ะ เสียงอะไรคะเสียงอะไรคะมื้อนี้ครึ้มมาอยู่เมิดมื้อ บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนพี่น้องบ่ฮ้อน
บ่มีอีกแล้ว
แก๊สสิหมด
แก๊สหมด
แก๊สหมด แก๊สจะหมดเงินมีซื้อหวยแต่ไม่มีเงินเติมแก๊สนะคะ จะมือรวยอย่างเดียวนะพี่น้องจ๋า คนสื่อซ้ายสิมารวย หายากดอกคนที่สิรวย คนใดเขามีหมู่เบิ่งหลายๆแล้วเขาก็สิไปง่ายไปได้ไวอยู่ บางคนฮอดบ่ได้ลงคลิปยาว เขาก็สิผ่านแบบว่าเขาลงแต่คลิปเลี้ยวมันก็เลยแบบว่า เฮ็ดเต็มที่แล้วก็มีแต่รถของเฮาเนาะ แล้วตากินอะไรอะแนมบ่เห็นหนทางว่ามันสิฮอดง่ายนะ บ่เห็นหนทางซะเลยว่ามันสิฮอดง่าย ทำไปก็ 2 3 4 5 5ใบ เมื่อเช้าเพิ่นคนสิมาขายให้10ใบเพิ่นว่า1,900เว้ย น้ำใดก็บ่เคยหมานน้ำหมู่จักเทื่อ มีแต่เขาไปกินเรียบ กินเรียบอย่างเดียว <laughs> มาคุยกันได้นะคะมาคุยกันได้นะคะ สายอยู่หมองนี้ละ สายอยู่หมองนี้ คันคนหูเทคนิคเทคหยังเขาก็ไปได้ไวแล้วเขาก็คันมีหมู่หลายเขาก็ไปได้ไวคือว่าเพราะว่า มีแต่ลดลงลดลงเรื่อยๆลดลงเสมอเสมอเลยพี่น้อง ลดกระสร้างมาเถอะ ลาแล้วล่ะ ก็เลยแบบว่า โอ้ยเฮ็ดจังไดดอก บางเทื่อหมู่เพิ่นว่า อยากผ่านก็ให้ทักมาเพิ่นว่าให้ทักมาก็ โอ้ยอึดอัดอ้วน <laughs> แนมบ่เห็นหนทางว่ามันสิฮอดง่ายนะ บ่เห็นหนทางซะเลยว่ามันสิฮอดง่าย ทำไปก็ บ่มีว่าบ่สู้สู้ตาย เล่นคลิปนี่สู้ตาย ไม่ บ่แม่นงานแต่เด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนหมดทุกคนนะคะ สวัสดีชาวโลกค่ะสวัสดีสายอยู่หมองนี้ล่ะ สายอยู่หมองนี้ คันคนหูเทคนิคเทคหยังเขาก็ไปได้ไวแล้วเขาก็คันมีหมู่หลายเขาก็ไปได้ไวคือว่าเพราะว่า ลง ลดลงลดลงก็เฮ็ดให้หลาเนาะ เฮ็ดให้หลา เฮ็ดให้หลาก็เลย ค่อยไป ค่อยไปละบัดนี้ ได้คุยกับหมู่ก็ดีใจแล้ว อันที่ให้อัน ไปฮอดหมู่ไปอันมื้อละพันนี่โอ้ยมื้อละหลาย ตาทำอะไรกิน
ต้มไข่น้ำก็มี
ไข่น้ำอีกแล้ว มีแต่ไข่มีแต่เมนูไข่เด้อพี่น้องมื้อนี้ ยายมันก็เลยแบบว่า เฮ็ดเต็มที่แล้วก็มีแต่รถของเฮาเนาะ แล้วตากินอะไรอะตลอดแล้ววะ ถึงเวลามันก็ลดลงเพราะว่าเขาให้ตามเป้าให้มันครบ2 เดือนก็ให้มันครบเนาะ60,000 นาทีนั่นแหละผู้ใดก็จมว่าเมื่อยแหละเฮงแต่บ่ฮอดง่ายเฮงแต่เมื่อยเด้อพี่น้อง ถ้าฮอดไวก็เป็นตา บ่เมื่อยอยู่ แต่ฮอดช้านี่ เพราะว่ามัน บ่มีคนมาเบิ่งหลายเนาะ บ่มีหมู่มาเบิ่งหลายมีมาหน่อยๆอาจารย์บอกกันว่าอย่าท้ออย่าท้อเด็ดขาดอย่าท้อทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆค่อยๆไปเดี๋ยวมันก็สิได้เอง แล้วก็ว่า ก็เหลืออะไรก็ไปเทให้เขาเหลืออะไรก็ไปเทให้เขา แบ่งปันแบ่งปันเพื่อนร่วมโลกไปไวบ่ได้ดอกผิดไปไวบ่ได้ ไปไว แล่นล้ม แล่นไวบ่ได้แล่น ก็เลยว่า ให้ลูกน้องไปซื้อไข่มาให้บ่ฮู้จักสิกินอีกหมู่มาให้กำลังใจหลายเขาก็ได้หน้าที่รับชมหลาย คน บ่มีหมู่มา หน้าที่อีหยังก็ เพิ่นก็มีแต่รถของยายอ้วนซุมื้อซุมื้อ ลดลงลดลงซุมื้อยายอ้วนก็ ปลาร้าบ้องล่ะพี่น้องมื้อนี้เบื่อกับข้าวจักสิกินอีหยังเบื่อบ่มีแนวอยาก จักสิอยากอีหยังบอกบ่ถูก ไปฮอดไสไปฮอดไสแล้วน้อพี่น้องจ้าย่างต่อไปพี่น้อง ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งจ้า ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่ง <laughs> คันคน ผ่านไปผ่านมาแวะได้คุยกันได้นะคะคุยกันได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะขอบคุณมาก ลอตเตอรี่ก็บ่ไกลบ่ไกล ลอตเตอรี่ก็บ่ไกลบ่ไกลพี่น้องจ้า ยังเหรียญอยู่ยังเหรียญอยู่แต่ว่าก็สิคอยเดินคอยเดินไปแค่นั้นแหละ คอยเดินคอยเดิน พออยากเดินเต็มของที่มันบ่เสียคือได้หลายมื้อเพราะว่าเฮ็ดอีหยังก็บ่เคยว่าสิกินหมดจักเทื่อ หากแต่อ้วนได้จังใดก็บ่เข้าใจ คุยกันเนี่ยพ่อใหญ่คุยกันอยู่หน้าบ้าน จักออกมาหยังหรอกเป็นหลงๆจักออกมาหยังบ่นี่ แต่เขาก็ว่าบ่ถืกดอก เพื่อนๆ สุผู้สุคน พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจยายอ้วน ยายอ้วนขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ผ่านไปผ่านมาแวะบ่ฮ้อน ครึ้ม ฝนตกมันเลยครึ้ม ครึ้มอยู่หมดมื้อ ตกลงมาอีก จะจากสองจากในหน้า คือสินอนม่วนปะโถละ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ จักสิฮอดไส ฮอดหม่องมันยามใดก็บ่รู้ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ ใดมีแฮงก็ไปได้ไว ผู้ใดบ่มีแฮงก็ไปได้ช้า วางบนโต๊ะ ลง ลดลง ลดลง ก็เฮ็ดให้ล้าเนาะ เฮ็ดให้ล้า เฮ็ดให้ล้าก็เลยค่อยไป ค่อยไปละบัดนี้ ทันทีเลย เป็นไข้เลยนะ เป็นไข้เลยนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อพี่น้องจ๋า ผ่านไปผ่านมา เขาก็สิขึ้นมาให้เห็นอยู่เป็นประจำ เป็นประจำ เขาก็หิวคือกันเนาะ เขาก็มาหาอยากหากินคือกัน <laughs> อดเอา